สบายดีเจ้า
สบายดี
เจ้าอ่ะแม่อย่างเจ้าเนี่ย
แม่กันหา
แม่กันหาอยู่ชิโนฮิล
ชิโนเฮล
เจ้า
อันนี้นะ ทิศที่แล้วนี่มาเอายาดำไปกินแล้วรู้สึกว่าไข้ เราทิศนี้เรามาเอาตื้ม ไปกินให้มันดีเลยบัดนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันบดเจ็บมันแห้วแวบลงเนาะ
เจ้า อาทิตย์ก่อนนี่มาก็
อืมมันแดงมันเข้าเลย
เจ้ามันจะแดงแล้วก็ของแม่เปิ้ลนี่ตรงนี้เป็นเกานะเจ้าเป็นยูริกที่มันเกาะ
อืม อืม อืม
มีสองเบื้องเนาะแม่เนาะมีเบื้องนั้น
อืม
เบื้อง
อืม
เบื้องนี้จะหลายหน่อยนะเจ้า ปกติถ้าเป็นเกาอย่างแบบนี้เราจับอย่างนี้นิดหน่อยมันจะเจ็บ นะเจ้า เพราะตัวนี้มันก็จะไปกดเส้นประสาทเนาะ ตรงนี้มันจะกินมาเพิ่งฮ้องว่ายูริกที่มันมาสะสมกัน นะเจ้า ก็อาทิตย์ก่อนเนี่ยที่แม่มาเนาะก็ปวด แล้วมันจะแข็งอ่ะเจ้า อันนี้มันจะนุ่มไปหน่อยหนึ่ง
อ่า แดง
คราวก่อนนี่แดงเนาะ
อืมแดง
แดงกว่านี้
แดงกว่านี้
ถ้าแดงนี่ก็จะเป็นพวก infection มีการอักเสบอ่ะเจ้า นี่กินอาทิตย์เดียวเอง กินไปได้กี่ขวดนะเจ้า
อืม ขวดครึ่ง
ได้ขวดครึ่ง
อันยาดำอะนะ กินได้ขวดครึ่งแล้วยาอัน
เจ้า ยาเทวดา
อันนั้นก็แนวละแนวละแนวละขวดอันพ่อกินน้ำ
ยาเทวดาหนึ่งขวด
พ่อกินน้ำไอ้ไอ้ไอ้ก็เอาไปขวดนึง
<laughs> ได้ข่าวคือไอ้ายมันกินตัว เอาอย่างคือไอ้ายมันกินนะ เอาเอาอย่างคือไอ้ายกินนะ
อันอัน อันล้างสารพิษกับอัน อันล้างมาแค่หลังหัน
อ๋อเจ้า
อืมแม่ก็กินแนวเดียวกันหัน
เจ้า
กับพ่อแล้วไอ้ก็เอาไปสองอย่างนำกัน
เจ้า
อืม
นั่นน่ะ วันนี้ก็แม่เปิ้ลกินไปแก้วหนึ่งแล้วดีขึ้น
ว่า อืมกินแก้วนึงแล้วดีขึ้น
เจ้า
แล้วมื้อนี้มาเอาอีกนี่นะอยากให้มันดีเลย
อืม
อืม
ตั้งใจกินแล้วก็
คันผู้ใดเป็นแนวนี้แล้วเอาไปกินเด้อยาดำเนี่ยดีแท้ๆได้นี่นะ
อันนี้บะแดงวันนี้บ่มีบ่มีสีแดงเลยนะเจ้า
เดี๋ยว เอออาทิตย์เดียวนึงยังยังเห็นพ้นซ้ำนี้นะก็
อืม
ต่อไปมันอาจจะดีเลยนะก็จึงมาเอาอีกนี่นะอยากให้มันดีเลยนี่นะถ้าบ่ได้เป็นคือ
เจ้า
ค่อยนี่ละมาเอาไปกินเด้ออันพี่น้องเฮาเบิดสุรัตน์นี่นะคนพี่น้องคนลาวคนไทยคนเขมรเมียงกินได้เบิดนี่นะ
อืมเจ้า
แนวพยาธิแนวนี้นี่นะ
จ้ะ
รู้สึกว่าอาทิตย์เดียวมันเห็นพ้นจำนี้เนาะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปรากฏว่ายานี่ดีหลายว่าซั่นซะ
นั่นแหละจะสบายแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็หายแล้ว ตั้งใจกินยานะเจ้า
อืม
นี่บวมนิดหน่อย
อืม
เนาะ
อืมมันก็จะ
เจ้า
จากที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ นั่นก็คือ วี ที อาร์ ที่คุณหมอแก้มหอมค่ะ ไปพูดคุยกับคนไข้ที่มีโรคเกาต์นะคะ แล้วก็มีอาการปวดตามข้อต่างๆค่ะ ซึ่งโรคเกาต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคที่มันสร้างความรำคาญแล้วก็เจ็บปวดทรมานให้กับคนไข้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ได้จำเป็นแล้วค่ะว่าคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์จะต้องมีอายุที่มากขึ้น หรือว่าอายุที่สูงขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอายุยังน้อยๆ อย่างเพื่อนนกก็มีเหมือนกันนะ อายุ สามสิบ ต้นๆเองค่ะ ก็ป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วค่ะ แต่โชคดีที่ยังเป็นอาการเริ่มต้นอยู่นะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่มีอาการโรคเกาต์ที่เจ็บปวดตามข้อต่างๆ แล้วก็ทรมานมากเลยนะคะ สมุนไพรไทยของเรา สมุนไพรไทยของคุณหมอแก้มหอมเนี่ยค่ะ สามารถที่จะช่วยบรรเทา แล้วก็ทำให้โรคเกาต์ที่คุณทุกข์ทรมานแล้วก็เป็นอยู่สามารถหายไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ ทางรายการโภชนบำบัดนะคะ มีสมุนไพรที่ถือว่าเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยสำหรับโรคเกาต์โรคนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สมุนไพรน้ำมันล้างกรดยูริกค่ะ ทั้งหมด สี่ ขวดด้วยกันนะคะ ที่วันนี้เราจัดเป็นเซตให้สำหรับคุณผู้ชมนะคะ สี่ ขวดราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ลดเหลือเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังแถมน้ำมันดำอีก สาม ขวดด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรับประทานตัวน้ำมันล้างกรดยูริกก่อนนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์แล้วก็ต้องทานน้ำมันดำควบคู่ไปด้วยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ เป็นโรคเข่าเสื่อมเอ็นอักเสบอันนี้คือต้องทานตัว น้ำมันดำอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าอันนี้สำหรับพิเศษคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะ ปวดตามข้อต่างๆ ก็จัดเซตนี้ให้เลยค่ะน้ำมันดำสามขวด น้ำมันล้างกรดยูริก สี่ ขวดนะคะ ราคา เก้าพัน บาท และแถมน้ำมันเหลืองอีก หนึ่ง ขวดค่ะ ซึ่งน้ำมันเหลืองเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยต่างๆด้วย แต่สำหรับรายการโภชนะบำบัดวันนี้แค่แถมน้ำมันเหลืองไม่พอค่ะ คุณผู้ชม เราแถมเป็นเจลสมุนไพรขิงอีกหนึ่งกระปุกนะคะ ก็คือด้านนี้ เจลสมุนไพรขิงนี้มีคุณประโยชน์ที่จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยต่างๆ ให้กับตามส่วนต่างๆของร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของขิงเถาเอ็นอ่อนเป็นต้นนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรอีกมากมายเลยค่ะ จากคุณหมอเช้าตรู่นะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมชมรายการที่ช่อง F Plus Channel นะคะ ก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าอันนี้เนี่ยเราก็เคยมา บอกกับคุณผู้ชมว่าสามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ด้วย รับรองว่า หนึ่ง ชุด หนึ่ง เซตตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดำสามขวด น้ำมันล้างกรดยูริก สี่ ขวดนะคะ น้ำมันเหลือง หนึ่ง ขวด แล้วก็เจลสมุนไพรขิงทุกอย่างมีทั้งการดูแลร่างกายจากภายในแล้วก็ภายนอกเราสามารถดูแลควบคู่กันไปได้นะคะ ราคาพิเศษทั้งหมดนี้ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมโทรศัพท์ไปได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หก สาม หก หก ห้า หก ห้า และ ศูนย์ แปด เก้า สาม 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 สอง หก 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 ค่ะ ซึ่งเรื่องของกรดยูริกที่อยู่ในเลือดสูงนะคะ ก็ทำให้ร่างกายของเราค่ะ มีอาการเจ็บมีอาการอักเสบตามข้อต่อด้วยนะคะซึ่งคนที่มีอาการแรกเริ่มอาจจะยังไม่ค่อยเอ่อเจ็บปวดในทุกๆวันนะคะแต่คนที่มีอาการเยอะแล้วในเรื่องของโรคเกาต์เนี่ยคือมันทรมานจริงๆแล้วก็เคยเห็นผู้ป่วยที่มีโรคนี้เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะเอ่อเดินไม่ได้เลยขยับนิดเดียวก็ปวดแล้วนะคะใครที่มีอาการนี้แล้วอยากหายจากโรคเกาต์ค่ะรับรองว่าสมุนไพรของคุณหมอแก้มหอมตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะคะอย่าลืมค่ะโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เฉพาะรายการโภชนะบำบัดเท่านั้นนะคะทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมจะได้รับไปเลยในราคาเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นถ้าสนใจโทรศัพท์สามหมายเลขเมื่อสักครู่นี้ที่นกได้บอกรายละเอียดไปแล้วนะคะโทรศัพท์ไปได้เลยค่ะแล้วก็ขอย้ำว่ามีเฉพาะรายการโภชนะบำบัดเท่านั้นกับโปรโมชั่นนี้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการโภชนะบำบัดแล้วนะคะวันพรุ่งนี้จะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตามชมให้ได้เลยวันนี้นกลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่กับโภชนะบำบัดในวันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นสวัสดีค่ะ